เฮ็ดหยัง
มกเห็น
มกเห็น โอ้ มกเบิดแล้วบ่นี่แม่
อืม
ฮะ
ย่างย่างตรงขา
ยังย่างอยู่บ่นี่
ย่างตรงขากับหัว
อืม
เรียบเรียบเรียบ เอาเลย
เห็นกันจนอยากออกกินแล้วเนาะแม่เนาะ จนมีกินแหละ กะเพราไว้ก็คืออันนี้ผู้ใดมันหัก
หากบ่เอาขี้มันออก
เอาเอาขี้มันออกก็คือเก่าแล้วเนาะ
มันก็เอาออกหมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วก็
เฮ็ดไปได้บัด
เอาแขวนไว้ก็ได้
เขาออกหั้นแหล้วมันก็ยังเหม็นอยู่ มันหนาเด้โตมันหนา
ตั้งเลยเนาะ
ตำมันเข้ากันตัว เข้าเนื้อเข้าหนังเลย อืม มีแล้วใบตอง
มีแล้วข้างล่างนี่
โอ้ใบตองก็มีแล้ว แล้วสิได้ไปสอนอยู่บ่เฮามื้อนี้
บ่
บ่ได้ไป หากข่อยสิไปตึกแฮได้ก็จะได้ก็ต้องได้ไปนำข่อยได้มื้อนี้ไปตึกแฮได้จักบาทสองบาทก็ดีใจเลยก็พอนอนหลับไป
เอาคนนอนเด็กที่ไปนำ
โอ้มันบ่คือเจ้าหั่นแหละเจ้าไปมันก็มานเนาะ
ถามจริงข่อยมานข่อยไปตอนนั้นบ่ได้หยัง
เอ้า
เออ
ก็ไปแก้มือใหม่เลย
มันเถอะ
เอาผักนางตูใส่ ตำมันมุนๆเลยมันเข้าเนื้อเข้าหนังเลย
กินไปก่อน
หน่วยก็ทำไปกันสองคนหน่วยนำแล้วแล้วหนังกรอบแล้ว กินหางกินตีนแล้วแหละจำแจวคักๆก็แล้ว ได้ ตำแห้งๆกันที่ให้มันแตก แต่ยังโคกบ่แตกก่อน มกเป็นอยู่บ่เฮ็ดเป็นมกเฮ็ดเป็นอยู่บ่ ให้สอนอยู่บ่ โอ้ได้ซื้อโน่ ให้มันเนียบเด้อให้มันซ้ำเดียวกันเบิดได้
มันบ่ซ้ำดอก
ยังมกบีๆเอา เอามกให้เบิ่งอยู่แม่จังมก หากว่ามกเป็น โอ้เอามกใหญ่อีหลีนะฮะ
ก็เบิ่งกะมันได้จักมกจักมก้
โอ เออมกน้อยๆแน่
เบิ่งไปตองเพราะมันสิพอ
กินบ่เบิดมันก็เป็นเงื่อนอะมกใหญ่หลาย ใบตองเขาพอบ่ ใบตองเขาบ่พอข้อยก็สิเอามา ข้อยก็บ่ได้เอามาซ้ำ
แม่นเฮาก็เฮ็ดชุดอยู่
ดีงามเลยบัด นี่
อิหยังอันนี้ มันสิแม่นอยู่บ่อันนี้ นี่ได้อยู่บ่ส่ำนี้แม่
โอ้ยขาดมันอยู่แล้วก็ได้มาแล้ว
เออเอ้า หนึ่งมกซะ
ปีเลือดทองวะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดอิหยังมันคือปุ่มนี่นี่บ่
อ่ะอ่ะ
อิหยังมันคือปุ่มนี่นี่
ฮะ สายตาอีเวนนี่ บ่พอเป็นเม็ดก็มาปันใด เห็นใช่ไหม
แล้วลูกชายเจ้าของหาแม่ใหญ่แม่ใหญ่ไปอยู่นะ
คนกินก็สิได้แซ่บๆเวลามกอารมณ์ดีๆ
ดีปะ อารมณ์ดีปะ
อืม
อ่ะก็ประมาณว่าใจจังมกนี่ฮะ โอ้ พี่เสียมกใหญ่แท้
อันนี้ก็มุกไง <laughs> อย่าไม่ต้องโมพ่อได้สนะ
เฮ้ยพี่ใบตองบักหลายนึงเลย โอ้บักหลายนึง
ใครได้กินก็อิ่มโดดนะ
เออ อันนี้ก็เห็นนี่เห็นบาทนะนี่ฮะ หางมันจะสั่นหนึ่งดอกเห็นบาท หางกินดิบนะ
คือมกหมาหมกบ่เป็น
อะไรลืมมก สิมกได้ได้บัดนี้
เป็นโอ้ย
อ่า
นี่ นี่เอา
เดี๋ยว โอ้น้ำนี่ก็แหลมขนาดเนาะ
ก็มกแนวนี้ละวะ
เขามกนั่นแหละ โอ้งามได้มกนี่เฮ้ยพี่เสียดเลย นี่ มกเห็นเหรอ โอ้ยใบตองแตกกันนี่จะได้เอาใบตองนี่มาสอนใหม่ หกมกเนาะ โอเคเอาไปหนึ่งบัดนี้ แม่บ้านเฮ็ดยังนะเสียยังเฮ้ย เฮ็ดยังนะ
ต้มน้ำไม้ น้ำไม้โจด
น้ำไม่โจท่านแหละ
อ่ะ
น้ำไม่โจก็ตัวคอยมา
แมน
แบ่งให้แม่น้ำเนาะ แล้วก็ต้มกันอยู่เพื่อนน้ำ อันนี้ได้ซะน้ำไม้ซะ
หน่อยบง
น้ำไม้บงอีกโอ้น้ำไม้บงก็มีน้ำไม้โจก็มี ทำสิกินมัน เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยอันนี้ต้นไม้บง
อันนี้อันน้ำไม้บง
Yes
มันจืดนะ
เบิ้งเสียแล้วแต่ว่ากินได้อยู่
อืม
จำแจวเนาะ
ตับ
กับเห็น
ยังเหลือแต่ หัวกับขาอีกสองขาหลัง ได้โอ้ย เอ้าคือใหญ่แล้วสินี่ดิ
นะคะ
เขียดโอ้ ใช่
นี่
เอ้าคือใหญ่เถอะกบเนี่ย
ก็ปีนี่นะ
โอ้ โอ้ย
ใส่กบเสยไม่ใส่แนวใส่เลย
เอ๊ะอยู่ในกระตา พากันขี่รถลงเสียว่าสิพากันไปหว่านแหจากบาทสองบาท พอได้แก่ ชาเสื่อมซ้ำ มกเห็นเฮาซุกเนาะ
อืม ยังไม่ได้กินข้าวเลย
ยังไม่ได้กินข้าวไปหว่านแหก่อนแห อยู่เถียงเขาเจ้านี่ พอดีมาจอดหมอนเห็นกู
เห็ดยังหันสิลักรถบ่
สิลอกรถ
เออ
สิลากรถจะได้เอากระเจ้มาใส่เอาสิลากรถ
อ้าวบ่ได้ซื้อน้ำกินเนาะ
เออ สิได้เมื่อไหวคือว่าได้เนี่ย
ข่อยมากินน้ำซ้ำ
กระทงยางคือเอาบางทีฝนตก
พกทงได้จ้ะ
อืมพกถง ลอกแล้วมาเคาะรถมั้ง นี่เคาะไปเขาพาสวนมันเขาเจ้าลงไปเสเลย เขาเจ้าไม่เห็ดสวนตันพระ
ห้าร้อยเนี่ยกบน้อยเท่าใดเนาะ
เนี่ยอยู่ที่นี่ได้
พอเขาแย่งอยู่โคกเลย
บอก ไปที่คือจังมือครับ ให้พ้นเลนก็ได้
ขึ้น
พ้นตกก็ได้
ฝนตกลิ้น
เออ
ฝนตกลิ้นอย่างเดียวพอหามีผาหอง
ก็ชี้ห้องเขาแล้ว มาเอาชี้ผ้าเองเองมาดิ มันจะได้ว่าเมื่อย เอาเรื่องกระเจรถเด้อ อย่าให้เจเฮียได้เฮียอะไรแล้วนะเมื่อบ่ได้นะ
อืมอืม ซาหนามหน่อยดิ
ใส่ได้ที่เลยเนาะ
น้อย ซาไปบ่อยได้กระแจรุดโลกยังบ่ได้เห็นน่ะ
เอาไว้แล้วบอกกระเจให้
โอ้ยเลย
ข่อยพายเหือข้างเดียวบ่เป็นได้ เจ้าพายเป็นบ่
ก็พอได้ ถ้าอยากพายแท้ๆก็ได้อยู่
พอได้ ก็พอได้ก็หรือว่าบ่ได้โลด
ได้
เขาข้ามไปข้างนั้นก่อนเนาะ
อืม
ตึกข้างนั้นก่อนจังว่าตึกข้าง โอ้นั่งใกล้กับข่อยดีเนาะนั่งอยู่หัวเหือเลย ให้ข่อยพายหนักๆเลยเนาะ
อ้าวเอายับเข้าไปก็ได้มา
ย้ำมาไกลๆกันแน่เห็นว่าก็ได้ ให้เว้านำแน่
ขึ้นพายเฮือแล้วมีแนวเอาดอกแต่หมู่พายอยู่ไสกันอยู่ได้
เนี่ยนะบ่เฮ้ย โอ้ข้อยก็ลืมนะหาเจ้าพายหาข้อยลงไปนั่งอยู่หัวเหือพู้นเจ้าจะแก้แค้นข้อยที่ซั่นนี่
บ่ได้แก้แค้นดอกข้อยเป็นคนบ่ฟังใจปานนั้น
เนี่ยน่ะบ่เฮ้ย ดึงเอาหน่อยหนึ่งเนาะเหือเนาะ เพราะเพราะว่าข้อยสิหว่านในนี่ บาทหนึ่งนะและ ก็ให้เจ้าพายเหือขึ้นแล้วข้อยสิ ตึกหว่านไปเลย
มีคนพายแข่งขึ้น
พายเป็นอยู่เด้อเหือ
บ่เป็นแล้ว
โอ้ย หว่านผิดพลาดเลย คิดว่ามันสิ ถึง แค่มันก็บ่ถึง บ่ถึงซ้ำเฮ้ย อันเป่าไม้ข่อยนะ โอ้ย ขาวถีบเลย ขี้ตม อ๋อมีแต่กุ้งเฮ้ย
มีกุ้งบ่
เออ
โอ้ยนายได้บ่แยงมานำ
เออพี่กุ้งเห็นเห็นบ่มันกุ้งถือเห็นบ่ โอ้ยขี้ตมลม บ่ได้บ่ได้รอบนี้บ่ได้ นี่กุ้ง ซ้ำเพิ่นสิลงน้ำไปได้โอ้ยบ่ได้เอาแยงมานำ
โอ้เสียมากก็ลงแล้ว
ไปไป ไปพุ่นละขึ้นเทิงพุ่นละ เป่าไม้ครับ มันมายังคืนว่าน้ำใส น้ำมันใช้แล้วมันจะบ่ถึกนะ ยังเลย
เสียงหยัง
เพื่ออะไร อ่ะลองเบิ่งน้ำใสก็ลอง น้ำมันลงนี่ เป็นตาไดบ่ล่ะ บ่แม่บาด
จักว่านี่แหละ
ใส่แห้งอีก โอ้คือมิดแท้ดิคือบ่เห็นขาวดิ ว้าย
บ่ทัน
บ่ทันซ้ำ ยังน้อยบ่หลาย จักโตเลยนี่ฮะ
โอ้อีกแล้ว
โอ้ ยังนี่ ไปเบิดซะแล้วนี่ฮะ แล้ว ว่าได้ แต่ซ้ำนี่ปลา
สามตัว
เออสามตัวกับกุ้งใหญ่ ตัวหนึงนี่ ลูกชายมักได้กุ้งซ้ำนี่
อืม
ใหญ่และซ้ำนี่กุ้งเซ่เฮา ใหญ่กว่านี้ก็มีแต่กุ้งทะเลแหละ โอ้เฮียข่อยสิขาดไปจักใจ
จังได้คือว่าย่างน้ำละบาดนี้
นี่ ผูกเสือกเสียไปแล้ว โหตำบักเอวกันได้ ลองมึงเนาะลงในกลางเสเลย ลองเห็นแบบนี้มึง บางเทื่อมันสิมานนะ โอ้ ถูกอยู่นะ โอ้ จิกโก้นี่ ว้าปลา
ว่าบ่ตัวเดียวติ
สองสองโอ้ใหญ่อยู่เลย
ไงบ่
เออ
ในถุงยาง
ฮะ
ในถุงยาง
มัน มันติดอยู่ที่มันติดไหมที ในกลางว่างก็ยังมีไหมเนาะขนาดว่าน้ำผัดน้ำไหลเลยเลยนี่ อาจสิแบบว่ามันค่าหรือพีนนะไหมนี่ มันเลยมันไหลไปบ่ได้ ในช่อง ถือว่าโอเคอยู่ได้ ใหญ่เนี่ย
สองนิ้ว
ว่า ทั้งช่องโตทั้งช่องนิ้วเลย
<laughs>
ปลาขาว ใหม่ๆสดๆเลย ปลาเลนแจงเด้ เอาใส่เลยเด้อ เห็นอยู่ปะ บ่ต้องห่วงนะเหือ ติดเอวก่อนละ ไม่พลาดไม่ต้องจับ ใช่เลย เออ นี่จอมเหียอยู่ใช่เลย
บ่แม่นจอมยุทธ
มันเป็นจอมหยุดเด้ เอาเลย เอาเลยเฮ้ย มันจะมาอีใหญ่ท่าน
บ่ได้ถือแฟลชอาจจะบ่คักปานใดเด้อ
แฟบเอามาเห็นยังเอามาซักเครื่องบ่
แพดแพดแพดกล้อง
แฟบ โอ้แฟบกล้อง
อืม
คือจังว่าแฟบ เขาจะเข้าใจว่าจะเสียมาซักเครื่องเลยแล้ว แต่บุไรนี่ก็ขึ้นเลย
บ่ได้อีหลี
ไป ขึ้น
ไป
พูดไปตึกอยู่พูนป่ะนี่
บ่ บ่ขึ้นเลย
โอ้กันตะพังนั่นก็จะขึ้นเผาไปใช้พากะมะ เจ้าเราจะเงี้ยงแต่กบหน่อยเจ้าฮะ
ก็อยากไปแย่งกบเลย
ใจเย็น พ้นบ่ตกก็ได้กบหน่อยสิออก
โอ้ยเขากลายมายังเห็น
โอ้ยมันดามต้นบังเอิญซื่อ
มันต้องมีสองสามแหละ
มันสิขามไปใช้บุ เข้ามาเป็น หลักกันซื่อ โอ้อยู่ผู้
บ่ถึงบ่
บ่เถิงผู้มันอยู่ผู้อยู่เถิงผู้ โอ้ย เอาลองมึงนี่แหละ สีขาวจกพวกอยู่บ่
ยังไง ได้อยู่
ตึงอยู่ไหนเอาเลยเลยเลย
ไปไปพุ่นแหละ
บริเฮียติ
บ่
นี่ ตึงอยู่ได้เฮ้ยตึงอยู่ได้
เออ
นี่ นี่
มันหลุนอยู่เนาะ
เออ ตึงอยู่ได้
ใหญ่เติบอยู่ได้นี่
โอ้ยจ้ะ จากสีแหละ หากินแบบบ้านๆคนบ้านนอก บ่มีเงินมีคำ
มีอยู่
มีอยู่
บ่หลาย
สี่ห้าพันกีบ <laughs> บ่ลงบ่หลายไปซื้อหยังบ่ได้ได้ไปซื้อกินบ่ได้ได้ได้
เว้าว่าบ่ เว้าว่าบ่มีก็บ่ได้อีก
เออ
เพราะว่ามีอยู่
มีอยู่ก็แต่บ่หลายบ่เฮ้ย
เออ
เออแนวนั้นเนาะ ใหญ่เติบแล้วเนาะ คือสิใหญ่กว่าหมู่นั่นน่ะเจ้าเบิ่งส่ง
แม่น
อืม เบิดแล้วบ่ ได้อยู่ได้เนาะหม้องนี้เนาะ อืม
พอได้เก็บอยู่
ใช้มาเบิ่งเนาะ โอ้ หลายเติมเนาะ
พอได้แล้วเสาร์นี้
เลี้ยวเสาบ่ทำนี่ เลี้ยวได้เนาะ
แล้วแหละ คนบ่หลายเด้เดะ
ตึกอีกตึกขึ้นเทิงจัก จักสองบาทแล้วก็เมื่อ สองหรือสามนี่แหละ เอาบัดนี้ก็สิพากันกลับก่อนบัดนี้เด้แม่บ้านพายได้ขากลับ เว้ยสู้ๆเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ ก็สิให้แม่บ้านพายครับเพราะว่าขากลับมันก็ น้ำมันลงเด้ น้ำพัดลดลงเลยเด้ บ่ได้มาสู่น้ำเด้เบาๆว่าซั่นซะปล่อยไปมีแต่ หักสายหักครัวซั่นน่ะ พายอยู่เล็กๆน้อยๆแหละ นี่ปลาเฮา ใช่เลย เด้ปลา ได้อยู่ได้ นี่ พอได้ปิ้งครับเช้า อืมตอนเช้า บางที่ฮอดเที่ยงพุ่นแหละ ถ้ากินแต่สองคนเฮานี่เบิดมื้อก็บ่เบิด สามสี่คาบพุ่นแหละแต่ว่ากินในเฮือนก็สิประมาณ จักสองคาบนี่แหละ โอเคเนาะ ได้ปิ้งได้อู้แหละมาไว้เฮือนอาบน้ำเรียบร้อยแล้วคอยก็ เอา ตักหน่อไม้โห เฮ็ดยังเฮ้ยสิกินข้าวบ่นี่
เขาได้บัดนี้ ปิ้งปลา
โอ้แม่เราปิ้งเลยได้ปลามาหอดก็ได้ โอ้กินพวมหอนฟอน ตอนเมาเนาะมันจังคัก ถ้าสิฟอนก็ได้ เอามกเห็นเฮาได้แม่เป็นจังได๋
ชุกเลย
เรียบร้อยแล้ว
ลอยแล้วเลย คือว่าเอาออกไปเลยเด้
โอ้อันนี้อยู่เทิงๆอันนี้
ทั้งทึ่งกับแม่นหันเด้ว่าสิเอาไปกินหันเด้
เออ มกเห็นเลย
มีต้มน้ำมันโจ
ต้มนมไม่โจดเอาไปแกล้งมื้อนมไม่โจด
อืมมีต้มน้ำมันบง
นมไม่บงเอามากินเลย ก็ได้
ปลามากินอย่างเดียว
ป้ากระคังไหวเขาแหงเลยสิ
ป้าก็เลี้ยงไว้อยู่สิบ่
อยู่บ้านก็ตึกมากปี
ตอนน้ำมันโบราณนี่เขาตึกได้อยู่ป่า มันมีบาดแฮมันตึกได้เลย แต่ถ้าน้ำมันลายแหละมันสิตึกบ่ได้ ครับอยู่ได้ กินกินไปกินแล้วไปอาบน้ำเด้อ หัวอยู่หัวยองเบิดเลย
นี่จะท้องบุ๋มซื่อๆแหละ
ผมกับบูวีเลย
เอ้าท้องก็มาแล้วก็เฮ็ด เดี๋ยวมาจ่องใส่ร้ายจังแหละ
เขินบ่
อายคน
นะ ก็ได้อยากกินข้าวก่อนทุกคนเอ้ยบัดนี้ นี่แหละซ้ำนี่แหละ อาหารการกินเฮาขาบแรก